อ่ะ16 32 64แล้วก็96นะครับ เป็นเลขคู่หมดเลยครูใช้แม่2 2 8 16 2 16ได้32 2 3 6 2 2 4 2 4 8 2 8 16ยังเป็นเลขคู่อยู่เนาะแม่2 2 4 8 2 8 16 2 16เป็น32 2 24เป็น48ชึบแม่2 2 2 4 2 4 8 2 8 16 2 12โอ้โหเยอะมาก2 2 4 6โอเคอ่ะขีดเส้นปิดเลยนะครับฉะนั้นหรมก็จะเป็นรูปตัว i อันนี้เกิดจาก2คูณ2คูณ2คูณ2ได้เท่ากับ16นั่นเองนะครับ อ่ะ ไปทันครนเนาะเหลืออีก3นาที วิธีที่1ไม่แนะนำเหมือนกันอันเนี้ย ส่วนมากเขาไม่เอาไปใช้หรอกแต่ว่าเผื่อเจอที่โรงเรียนอะเนาะ เมื่อกี้ตัวหารร่วม อันนี้ก็จะเป็นตัวคูณร่วมนะครับครนคือคูณร่วมน้อยใช่ไหมเราก็ท่องสูตรคูณไปเลยเด็กๆเนี่ยแหละ ท่องไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอย่างที่ครูบอกนะเขียนเลขตัวแรกๆเขียนน้อยๆก่อนอะ2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12หักไว้ก่อนนะ อ่ะแม่3บ้าง3 1 3 3 2 6 3 3 9ถ้าเทคนิคนะถ้าเห็นเลขเริ่มซ้ำปุ๊บให้หยุดก่อนครูแอบเห็นเลข6กับเลข6แล้ว นะ ต่อมาแม่6 6 1 6อ่ะเป๊ะเลยหยุดเลยฮะ เนี่ยเวลาทำจะได้ไม่ต้องคูณเรื่อยเปื่อย บางคนเคยถามครูว่าแล้วจะคูณไปถึงไหน มันจะต้องมีทริค เราจะต้องเริ่มแบบน้อยๆนิดนึงเขียนไปก่อนน้อยๆเด็กครนก็จะเท่ากับ6ฮะ เมื่อกี้ถ้าหรมเราจะเอาเลขมากที่สุดแต่ถ้าครนเราจะเอาเลขน้อยที่สุดแต่หรมคือหารไปเรื่อยๆถูกปะตัวที่หารลงครนคือคูณไปเรื่อยๆนะไม่เหมือนกันนะวิธีที่หนึ่งนะ ต่อมา หาครนของ6 9และ12เด็กๆลองทำให้ครูข้อหนึ่งข้อสุดท้ายก่อนเลิก ลองใช้วิธีหาตัวคูณร่วมนะห้ามใช้ตั้งหารนะ เพราะส่วนมากทุกคนทำได้อยู่แล้วแหละตั้งหารนะ อ่ะลองดูฮะ เป็นเลขอะไรเอ่ยครนข้อนี้ มาละ <laughs> โอเคเก่งมากถูกทั้งคู่เลย นะครับ เขียนไปก่อน น้อยๆอ่ะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30อ่ะครูลองอยู่ที่30นะ9 1 9 9 2 18เฮ้ย18ซ้ำใช่หรือเปล่า ไม่รู้ลอง12 12 1 12 12 2 24 18ไม่ใช่แหละ นะครับ เพราะว่าถ้าซ้ำมันก็ต้องซ้ำ3ตัวใช่ไหม9 3 27 9 4 36แสดงว่า6ครูก็ต้องเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งเป็น36เผื่อ แล้วก็จะเห็นว่ามันซ้ำกันแล้วนะ12 3 36ปรากฏว่าเป็น36ข้อนี้ครนตอบ36นั่นเอง นะครับ โอเค อ่ะครูฝากเด็กๆไปทบทวนแล้วกันนะครับก็ถ้าได้แต่ส่วนทั้งคู่อ่ะทำได้ดีเลยนะครับลองทบทวนดูนะเพราะว่ายังไงก็จะต้องเจอเวลาสอบเข้าอยู่แล้วแล้วก็สอบที่โรงเรียนก็ต้องเจอแน่นอนโอเคครับเอาไว้พบกันใหม่อาทิตย์หน้าเนาะเวลาเดิมวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาร์ตี้ครับ สวัสดีครับปาวาน